สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆง่ายๆนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกแก้วรัตนานะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ นี่ค่ะ เรามาทำกันนะคะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองค่ะ ขนาดความยาว สามสิบเซนติเมตรนะคะจำนวนแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากริบบิ้นเบอร์ สองนะคะ ความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรนะ เราจะพับริบบิ้นนะคะเข้ามานะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรค่ะ แบบนี้ เห็นไหมคะ ค่ะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เอาเส้นที่หนึ่งจับมาค่ะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่ง อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ ต่อไปริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไปนี่ค่ะ ให้ได้แบบนี้ นะคะ เราก็จะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ อันนี้โป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนนี้ไว้นะคะ ต่อมานะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้นะคะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราก็จะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนี้นะคะ ต่อมานะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดค่ะ เส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไป นี่ค่ะ รวบเข้ามาให้กระชับนะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นะ ต่อมานะ เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ นี่ค่ะ ดึงเข้ามาแบบนี้ จับขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะ พาดข้ามห้าเส้นค่ะ นี่ค่ะ จับพาดข้ามห้าเส้นมานะคะ พาดข้ามห้าเส้นมานะคะ แล้วก็จะเหลือริบบิ้นห้าเส้นนะคะ สุดท้ายแบบนี้ เราจะเอาเส้นนี้นะคะ จับพาดมา สอดเข้ามาในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะจับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นถัดมาค่ะสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามค่ะ นะคะ เส้นถัดมาค่ะสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สี่ นะคะ เส้นสุดท้ายนะคะจับพาดมา สอดรูที่หนึ่งค่ะทะลุรูที่ห้านี่ค่ะ ได้แบบนี้พอเราได้แบบนี้เราก็จับตะแคงด้านนี้นะคะค่อยๆดึงค่ะ ดึงไล่มาทีละเส้นนะคะ ดึงไล่มาทีละเส้นเลยค่ะแบบนี้ นี่นะค่อยๆดึงมาทีละเส้นนะคะ ไล่มาแบบนี้ ค่ะแล้วก็จะได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้นะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ ในขั้นตอนนี้นะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็สอดไปค่ะสอดลอดสามเส้นไปนะคะนี่นะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นค่ะ สอดลอดไปเลย นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะได้แบบนี้เราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นนะคะ พับมาด้านหลังค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็พับมาด้านหลังนะคะ นับหนึ่ง หนึ่งนับสองนะคะสอดรูที่สองนี้นะ สอดลอดไปนะคะนี่นะ สอดรูที่สองนะคะลอดสี่เส้นนะคะหนึ่งสองสามสี่นะ ลอดสี่เส้นไปแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ เส้นถัดมานะ พับมาด้านหลัง แล้วก็พับไปด้านนี้ค่ะ พับตัดมุมด้วยนะคะพับตัดมุมมาด้านหลังแบบนี้นะ นะคะแล้วก็พับไปด้านนี้ สอดรูถัดมาค่ะ แล้วก็ลอดสี่เส้นไปนี่ค่ะ ลงมาแบบนี้ จับมา พับไปค่ะ สอดรูถัดมานะคะแล้วลอดสี่เส้นไปนะนี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะลอดไปแบบนี้ นี่ค่ะดึงมา เส้นสุดท้ายค่ะ พับมานะคะแล้วก็พับกลับไปแบบนี้ สอดไป นะคะ สอดลอดไปแบบนี้ นะ เราก็ดึงนะคะค่อยๆดึงไล่จัดแต่งทีละเส้นไปนะคะ ดึงไล่ดีๆนะคะดึงไล่ให้สวยงามนะคะทีละเส้นนะ นี่ค่ะเราก็จะได้แบบนี้ พอเราได้แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะสอดเก็บนะคะ สอดไปตามแนวริบบิ้นเลยนะ เราก็จะเหลือไม่เยอะนะคะเราจะได้ไม่ต้องตัดทิ้งมากนะเสียดายริบบิ้นนะคะ นี่ค่ะ เราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ ต่อมาค่ะเราจะเอาริบบิ้นความยาวนะคะ สามสิบเซนติเมตรค่ะจำนวนแปดเส้นที่เราตัดเตรียมไว้นี้นะคะ สอดเข้าไป นะ สอดเข้าไปนะคะแบบนี้ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ จับริบบิ้นมานะคะบิดมาด้านนี้ นี่นะ บิดมาด้านนี้นะสอดลงไปในรูนี้ค่ะ ดึงลงมาแบบนี้ นี่นะ เส้นถัดมาค่ะจับบิดมา แล้วก็สอดลงไป นี่ค่ะดึงมาแบบนี้ จับบิดมานะบิดมาแบบนี้นะคะแล้วก็สอดเข้าไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะจับริบบิ้นขึ้นมาพับขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะ พับลงมาด้านนี้ นี่นะ ข้ามหนึ่งเส้นนี้นะคะเปิดออกค่ะ สอดในรูนี้ นี่ค่ะ ดึงมา พับขึ้นด้านบน พับลงมาค่ะ ข้ามมาหนึ่งเส้นนะคะแล้วก็สอดเข้าไป นี่ค่ะ ค่ะ เส้นสุดท้ายนะดึงขึ้นค่ะ พับลงมานี้นะ สอดลงมาในรูนี้ค่ะแล้วก็สอดทะลุลงไปด้านล่างนี้นะคะ นี่นะ นี่ค่ะเราก็จะได้แบบนี้ อันไหนที่ยังไม่สวยเราก็จัดแต่งให้สวยนะคะจัดแต่งกลีบให้สวยงามนะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ พอเราได้แบบนี้เสร็จนะคะเราก็พับนะคะสอดกลับขึ้นบน นี่ค่ะ พับสอดกลับขึ้นไป นี่ค่ะ ได้แบบนี้ พับมาด้านนี้นะคะ จับพับมาด้านนี้ นี่ค่ะ บิดเป็นกลวยมาแบบนี้ สอดลงไป นี่ค่ะ เดินมา นี่นะคะ หนึ่งทำแบบนี้นะคะ ทุกเส้นเลยนะ ให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะ นะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็พับกลับขึ้นด้านนี้นะคะ สอดกลับขึ้นไปนะคะ นี่นะ พับสอดกลับขึ้นไปด้านนี้ค่ะ นี่ค่ะ พับกลับขึ้นไป พับแล้วก็สอดกลับขึ้นไปค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะ ดอกแก้วรัตนานะคะ สวยๆง่ายๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ